กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังที่เคารพผมทนายอุทัยปลาทองจากช่อง ทนายอุทัยพาไปดูนะครับ วันนี้ <laughs> มาในหมวด เรียกแขกหน่อยนะ หัวข้อในวันนี้ก็คือ ย้ายให้ถูกไม่ต้องไปง้อสปกนะ ก็เหมือนกับเป็นคำพูดเลยแต่โอ้โหเนื้อหาที่จะ วิเคราะห์นี่เป็นประเภทเรียกแขกนะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่า อยากให้ช่องคึกคักมีคนมาด่าเยอะๆนะครับ โอ้พูดไปอย่างนั้นแหละครับประชดประชันตัวเองไปด้วยนะความจริงก็คือออกจาก ใจแล้วก็ความรู้สึกนะที่จะวิเคราะห์ในวันนี้ ก็ขออนุญาตนะวิเคราะห์ไปว่า ความจริงนี่ ก็เหมือนกับคลิปหนึ่งนะที่เคยออกไปว่า ชัยพลกับพญานาคราชก็คือเขามีความผูกพันกันนะถ้าสังเกตดีๆเนี่ยที่เขาได้ตั้งพญานาคเนี่ยตั้งองค์พญานาคเนี่ย ก็เพราะเกิดการฝันกันอะไรก็ว่ากันไปนะผมก็แต่ก่อนไม่ค่อยได้สนใจเท่าไหร่นะแต่ก็คือมันเกิดจากตัวชัยพลนั่นแหละนะว่า จะมีแบบนี้เพียงแต่ว่าเกิดจากตัวเขาเนี่ยอาจจะเกิดจากอาจารย์ทักอะไรทำนองนั้นก็หามาทำเคล็ดทำอะไรแต่ไม่ได้เกิดจากการที่ จะสร้างเป็นที่สาธารณะก็คือตัวนั้นนี่ เหมือนคนพูดบ่อยๆนะแล้วก็เหมือนกับว่าประชดด้วยว่าทำไมไม่ไปสร้างในวัดไปสร้างในโรงเรียนซึ่งความเป็นจริงมันยากนะครับการจะไปสร้างอะไรในวัดสร้างอะไรในพื้นที่ ที่เป็นที่สาธารณะต่างๆนี่ มันยากหมดนะยากหมดยิ่งเอกชนไปสร้างนี่จะ ก็ต้องไปขออนุญาตเยอะแยะนะซึ่ง เราก็จะดูในวันนี้ว่าสปก.พูดอย่างไรนะก็ดูในหลายๆช่องนะบางคนที่ผมไม่อยากดูไม่อยากฟังเลยก็ต้องได้อ่านนะเพราะว่า มันมีเนื้อหาที่สปก.นี้ได้พูดนะตอบข้อซักถามนะว่า ถ้าชัยพลนี่จะย้าย พญานาคนี่ องค์ปู่ปาริจิตนี่นะมาที่วังเยี่ยมนี่แล้วมาลงที่สปก.นี้ได้ไหมซึ่งสปก.ก็ได้ตอบในเบื้องต้นนะว่า ได้แต่ต้องเป็นการขออนุญาต คือคนที่ขออนุญาตที่จะตั้งไว้นี่ต้องเป็นหน่วยงานของรัฐซึ่งในนั้นนี่เขาก็บอกว่าเป็นสำนักพุทธนะแต่ความจริงนี่ผมว่าถ้าเป็นพวกแลนด์มาร์คพวกอะไรนี่ก็น่าจะเป็น อบต.ก็น่าจะเป็นหน่วยงานของรัฐที่ขอได้นะแต่ แต่ปัญหานะ ไม่มีใครยุ่งกับเราหรอกเชื่อผมนี่ ไม่มีใครยุ่งกับเรานะถ้าไปบอกหน่วยงานนั้นผมจะให้ไอ้นั่นไอ้นี่นี่เพราะอะไรเขาไม่ได้กันงบมาสร้างอย่างอื่นก็คือให้มาตัวพญานาคเนี่ยการมาติดตั้งการย้ายการสร้างนี่มันใช้งบทั้งนั้น เหมือนอบต.นี่ก็จะไม่ได้ทันทีนะไม่ใช่ว่าพูดเดี๋ยวนี้จะได้เดี๋ยวนี้โอ้โหเข้าประชุมแล้วประชุมอีก แล้ว วิเคราะห์วิจารณ์วิจัยโอ้โหหลายอย่างประชาคม ว่าจะเสร็จเป็นปีซึ่งศาลให้ย้ายหรือให้รื้อภายใน1เดือนใช่ไหมภายใน30วันหรือ1เดือนนี้ประมาณนี้นะ มันไม่ทันหรอกไม่ทันการและอีกอย่างหนึ่งเหมือนผมพูดแต่แรกว่า พญานาคราชนี่กับชัยพลนี่เหมือนผูกพันกันแน่นอนชัยพลนี่ต้องอยากเอาไว้ใกล้ที่ตัวเองอยู่นะใกล้ที่ตัวเองอยู่ เรามาวิเคราะห์แยกส่วนกันตามเนื้อหาตามหัวข้อเลยนะว่าที่บอกว่าอย่าไปง้อสปก.นี่ ความหมายผมก็คือ หนึ่งไม่ต้องให้หน่วยงานของรัฐหลอกตัวองค์ปริจิตนี่หรือใครไม่พอใจที่พูด ที่มักจะพูดว่าพญานาคไม่ใช่ของชัยพลเป็นของ FC ทั่วโลกก็เรียก FC ทั่วโลกมาย้ายครับ <laughs> มาขนย้ายออกไป แต่พูดเนี่ยมันยากตัวเองทำไม จะบอกว่าของชัยพลจะมีอะไรไม่ได้จดทะเบียนไม่ได้จดทะเบียนนะครับว่าต้องเป็นของใครพิสูจน์ทางทะเบียนทางสิทธิ์ มันยากทำอะไรง่ายง่ายก็คือให้คนเดียวแหละถ้าเขาทำคนที่มอบเงินมานี่เขาก็มีจิตศรัทธาที่จะให้ชัยพลสร้าง จะบอกของชัยพลมันก็ไม่หนักหนาใครหรอกนะ <laughs> จะไปพูดให้ตัวเองลำบากทำไม พูดแล้วเงื่อนไขมันเยอะแยะถ้าไม่ใช่ของชัยพลก็ต้องให้คนทั่วโลกสิมาย้ายเห็นไหมมันย้ายได้ไหมทีนี้ไม่ได้ ถึงตัวนี้นี่มาคิดเลยว่าเอ้าชัยพลนี่ยังไงก็อยากเอา พญานาคนี่ไว้ใกล้ที่ตัวเองอยู่ บางคนก็บอกว่าหาผลประโยชน์นะก็เรื่องของคุณที่คิดนะแต่ผมวิเคราะห์ก็คือเขาน่าจะทำอย่างนั้นถ้าดูในวันนี้เนี่ย ที่ไปวังเยี่ยมนะถ้าดูการสร้างวันนี้นี่ไม่ได้สร้างบ้านเขาเริ่มต้นสร้างอะไรครับสร้างห้องน้ำ สร้างห้องน้ำแน่นอนห้องน้ำนี่ทุกคนต้องใช้ ตอนหลังค่อยมาสร้างบ้านแล้วมีห้องน้ำในบ้านมันคนละหลังกันคนละอันกันแล้วคนที่มาสร้างบ้านอื่นก็ได้ใช้ห้องน้ำนี้อยู่ในขณะที่มาสร้าง เนี่ยเขาก็คิดกันนี่ผมเดาความคิดกันนะ รวมทั้งการย้าย พญานาคมาก็ต้องมีการ ใช้ห้องน้ำนะเพราะว่ามันไม่ได้เสร็จในคราวเดียวอย่างรวดเร็วเพราะฉะนั้นการทำวันนี้เนี่ย ก็น่าจะเป็นการเตรียมการที่จะย้ายพญานาคมาแล้วก็ได้ฟังนะผมเดี๋ยวนี้ผมเข้าไปดูคลิป คนใกล้ชิดเขาเยอะมากเลยนะแล้วก็ เห็น หลายครั้งหลายจะว่าหลุดก็ไม่รู้นะครับเขาพูดอยู่แล้วตามธรรมดาของเขาเลยเขาบอกว่าจะย้ายไหมก็ย้ายนานไหมไม่เกินปีก็ย้ายพญานาคมาที่นี่มาที่วังเยี่ยม ส่วนจะเป็นการโกหกเป็นคอนเทนต์หรือเปล่านี่ผมไม่รู้พูดอะไรมาผมก็วิเคราะห์ตามนั้นนะ แล้วก็ ทีนี้นี่เมื่อเขาผูกพันกันอย่างนี้เขาอยากอยู่ใกล้กันอย่างนี้ก็เอามาตั้งผมเข้าใจว่าลานข้างหน้าที่เป็นลานกว้างๆน่ะ น่าจะใช่เพราะว่าบ้านนี่เขาก็ขยับมาตรงที่มีต้นไม้เล็กๆไม่รู้เขาปลูกอะไรต้นไม้เล็กๆพวกนั้นเป็นดอกไม้หรือเป็นฝรั่งก็ไม่รู้ดูไม่ค่อยออกนะ ซึ่งอยู่ด้านหลัง ก็ เดาเฉยๆนะแต่เมื่อเดามาแล้วนี่แล้วก็แนะนำเหมือนกันแนะนำนะวิเคราะห์ดีกว่าว่า เขาอยากจะตั้งใกล้เขา ตั้งใกล้เขานี่มีปัญหาอะไร เอามาได้ไหมได้เหมือนหัวข้อเลยอย่าไปง้อสปก.ก็คืออย่าไปตั้งในที่สปก.เพราะตั้งในที่สปก.คุณต้องทำอะไรครับ คุณต้องให้หน่วยงานของรัฐขอนะขอตั้งนะ แล้วผลคืออะไรครับที่ดินน่ะเขาต้องเอาคืนนะที่ดินที่ตั้งพญานาคเขาต้องเอาคืนเดี๋ยวผมอธิบายเรื่องการเช่าไปอีกครั้งหนึ่งนะ คือต้องขอตั้งคนขอคือหน่วยงานของรัฐอาจจะเป็นอบต.หรือสำนักพุทธเหมือนที่เขาแนะนำมาก็ได้ไม่มีชัยพลนะ เพราะฉะนั้นวิธีทำให้ถูกใจชัยพลหรือถูกใจหลายคนที่คิดผมนี่ถูกใจหรือไม่ถูกใจขออนุญาตนะไม่เอ่ยแต่วิเคราะห์ว่า แก้ไม่ยากก็คือไปตั้งในที่โฉนดครับ เหมือนที่ผมว่า ก็ผู้ใหญ่บ้านเขาบอกว่าเขามีที่โฉนดติดกันกับเราอยู่เยอะแยะใช่ไหม ก็ซื้อที่เขานั่นแหละตั้งครับมันก็อยู่ใกล้บ้านเราเหมือนกันนะอยู่ใกล้ติดกันพอทีนี้ติดกัน การ นี่ไม่ได้ง้อสปก.แล้วใช่ไหมเพราะตั้งในที่โฉนดเราก็ซื้อตั้ง ทีนี้ปัญหาหนึ่งซึ่งติดพันมาซึ่งสปก.ก็ได้ตอบมาเหมือนกันว่า ป้าออนหรือเปล่านะหรือภาษาป้าออนนะว่าให้ยูทูบเบอร์อยู่ ในพื้นที่ได้เนี่ยก็จองกันเป็นที่เป็น คนนั้นคนนี้นะ <laughs> ก็เห็นจองกันเยอะแยะว่าขอจองขอปลูกสปก.นี่นะ ตามมาตรา39นะ ประกาศของปี35เนี่ยก็คือมันจะมีประกาศ ขึ้นมาตามมาบ่อยๆนะเกี่ยวกับการทำอะไรนี่ ก็คือการโอนสิทธิ์นี่โอนสิทธิ์ไม่ว่าจะซื้อขายให้หรือให้เช่าอะไรเนี่ย ให้เช่าตอนนั้นเขาไม่ว่ากันเขาซื้อขายให้อยู่ให้อะไรเนี่ย มันทำไม่ได้ มันทำไม่ได้ ทีนี้ ป้าออนนี่จะให้ยูทูบเบอร์อยู่ได้ไหมที่ดิน อยู่ไม่ได้ อยู่ได้ก็คือขัดต่อกฎหมายก็จะเสียสิทธิ์ตามมาตรา ตามข้อ 11 ของปี 39 นะของสปก.ของประกาศปี 39 เพราะฉะนั้นจะเสียสิทธิ์ไปเลยในที่ที่ยูทูบเบอร์มาอยู่ เสียสิทธิ์แล้วสิทธิที่ดินกลับไปที่ไหนครับ ที่ดินมันเป็นที่ของรัฐอยู่แล้วเรามีสิทธิ์ในการเข้าทำประโยชน์นะพอเราเสียสิทธิ์ไม่เข้าทำประโยชน์ที่ดินก็จะกลับไปเป็น ที่ของหน่วยงานสปก.ที่สปก.ตอบมาว่าเช่าก็ได้นะเช่าก็ได้ แต่ต้องเสียค่าเช่าคนที่เก็บค่าเช่าได้คือสปก.ตอนนี้นี่มีประกาศใหม่มา2ฉบับนะฉบับปี 63 กับปี 65 หรือ 64 นะ ก็ปี 63 นี่เขาจะเปิดกว้างสปก.มากเลยว่าทำเซเว่นก็ได้ นะทำโรงงานก็ได้ทำโรงฆ่าสัตว์ได้ทำ ลานมันได้ทำ โรงงานปุ๋ยได้ร้านค้าปุ๋ยได้ แล้วก็โอ้โหมีเยอะแยะนะปั๊มน้ำมันก็ทำได้ ถ้าเราไปศึกษาดีๆไอ้ที่ว่าขยายว่าทำได้ทำได้นี่ส่วนมากจะเป็นการเช่าที่สปก.จากที่ไหนครับก็จากสปก.ถามว่าวิธีเช่า มันทำอย่างไรผมไม่บอกวิธีเช่าตามนั้นนะตามระเบียบนะผมบอกวิธีเช่าตามการซิกแซก ที่สปก.นี่มี